จริงๆมาพบกับทุกท่านในวันนี้ก็จะใช่ว่าเป็นเหตุบังเอิญก็หาไม่ แต่ด้วยความรักเคารพในพี่ชายที่แสนดีท่านศิลปินแห่งชาติอาจารย์ปกรณ์พรพิสุทธิ์ ก็ได้รับอาสามาจะมาเล่าประวัติพระพุทธสิหิงค์แบบย่อๆเป็นตำนานให้ท่านฟังนะครับ ก็ผมก็ไม่เคยแต่งตัวแบบนี้มาก่อน แต่ก็เอาเป็นว่าขึ้นมาแล้วก็ต้องทำหน้าที่ตามที่ผู้กำกับได้มอบหมายให้ ท่านทราบไหมครับว่าพระพุทธสิหิงค์เนี่ยได้รับการกล่าวขวัญกันว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีลักษณะเหมือนพระพุทธเจ้าพระองค์จริงมากที่สุด ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ก็เป็นเพราะว่าตามตำนานกล่าวว่าพญานาคที่เคยเห็นพระพุทธเจ้าพระองค์จริง ได้เนรมิตร่างกายเป็นพระพุทธเจ้าเป็นแบบให้ช่างปั้น ตามตำนานนั้นเล่าว่าพระพุทธสิหิงค์นี้หล่อขึ้นในลังกา แล้วก็ได้รับการอัญเชิญมาสู่ประเทศไทย ในประเทศไทยนั้นมีพระพุทธรูปที่มีพระนามว่าพระพุทธสิหิงค์เนี่ยสามองค์ เชียงใหม่ที่ประดิษฐานอยู่ที่กรุงเทพก็คือพระที่นั่งพุทธสวรรค์ แล้วก็ที่นครศรีธรรมราช แต่โดยเหตุที่พระพุทธสิหิงค์ทั้งเชียงใหม่แล้วก็นครศรีธรรมราชนั้นเป็นปางมารวิชัย พระพุทธสิหิงค์ที่เป็นปางสมาธิก็จะมีองค์เดียวคือที่ประดิษฐานอยู่ภายในพระที่นั่งพุทธสวรรค์แห่งนี้ แล้วก็ประกอบกับลังกานั้นชอบทำพระพุทธรูปปางสมาธิ ก็เลยเชื่อได้ว่าพระพุทธสิหิงค์องค์ที่เป็นของแท้ดั้งเดิม ก็น่าจะเป็นองค์ที่เราสักการะบูชากันอยู่นี้แหละครับ ประวัติว่าเป็นพระพุทธรูปจากลังกา แต่โดยศิลปะแล้วเป็นศิลปะทางภาคเหนือที่เราเรียกกันว่าพระพุทธรูปแบบล้านนา หล่อด้วยสำริดนะครับ พระลักษมีนั้นถอดได้ ฐานที่เป็นกลีบบัวนั้นก็ถอดได้ ตามประวัติก็คือพระพุทธสิหิงค์นั้นเคยอยู่ที่อยุธยามาก่อน หลังจากอยุธยาแตกก็ได้รับการอัญเชิญไปอยู่ที่เชียงใหม่ ในสมัยวังหน้ารัชกาลที่หนึ่งไปตีเชียงใหม่ได้ ก็อัญเชิญมาไว้ที่วังหน้าแห่งนี้ แล้วพอสมัยรัชกาลที่สองและที่สาม เชื่อไหมครับว่าพระพุทธสิหิงค์นี้ได้รับการอัญเชิญไปประดิษฐานภายในวัดพระแก้ว จนกระทั่งสมัยรัชกาลที่สี่จึงได้อัญเชิญกลับมา และหลังจากนั้นพระพุทธสิหิงค์ก็ประดิษฐานเป็นมิ่งขวัญอยู่ในพระที่นั่งพุทธสวรรค์มาโดยตลอด